สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ได้เจอกับอาจารย์หมอปลาอีกแล้วนะคะอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดานะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะได้มาสัมภาษณ์คุณแม่นะคะที่เดินทางมารักษากับอาจารย์หมอปลานะคะเรามาสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนว่าเขามาจากที่ไหนกันนะคะค่ะคุณแม่สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่เดินทางมาจากที่ไหนคะ
มาจากพระรามสองค่ะกรุงเทพ
ค่ะกรุงเทพพระรามสองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วที่บ้านทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ขายพริกแกงค่ะขายพริกแกงอยู่ตลาดบางมด
คุณแม่ขายพริกแกงอยู่ตลาดบางมดนะคะ
อ่า ค่ะ
พวกพริกแกงและอะไรอีกนะคะ
ก็กะทิคั้นมะพร้าวขูดค่ะอ่า
คุณแม่ขายพริกแกงอยู่พระรามสองนะคะแถวตลาดบางมดนะคะและก็มีพริกแกงมีกะทิสดนะคะกะทิคั้นนะคะของคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจไปตลาดบางมดนะคะก็แวะไปหาคุณแม่ได้คุณแม่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเล็กค่ะ
คุณแม่เล็กนะคะของกะทิเขาสดจริงๆหมอปลารับประกันได้หมอปลาไปมาแล้วนะคะทุกคนค่ะและ คุณแม่วันนี้เป็นอาการอะไรที่มารักษากับอาจารย์หมอปลาคะ
กระดูก ปวดสะโพกปวดสะโพกร้าวลงขา
คุณแม่ปวดสะโพกร้าวลงขามานะคะวันนี้และอาการเป็นอะไรอีกคะ
ค่ะ ปวดคอบ่าไหล่
ปวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ
ก็ปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัว
แล้วก็ปวดหัวไมเกรนด้วยนะคะ
ปวดหลังปวดหลังเพราะว่าสะพายคาดเอวคาดเอวแล้วมันหนัก ปวดกระดูกหลัง
คุณแม่ปวดกระดูกหลังด้วยนะคะค่ะและวันนี้อาจารย์หมอปลาได้ทำไปโดยการใช้ไม้เขี่ยเส้นนะคะได้ไม้เขี่ยเส้นกับอาจารย์หมอปลาวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หายหมดแล้ว หายหมดแล้วจริงๆไม่ปวดอะไรเลย
นี่นะคะ
ไม่ปวดอะไรเลยค่ะ
นี่คือคำยืนยันนะคะของคุณแม่เล็กนะคะที่พระรามสองนะคะตลาดบางมดนะคะคุณแม่ได้ทำกับอาจารย์หมอปลาไปและเรามาสัมภาษณ์กันจริงๆเลยนะคะว่าคุณแม่บอกว่าหายแล้วไม่ปวดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างคุณแม่เป็นคอบ่าไหล่มาอาจารย์หมอปลาก็เขี่ยเส้นให้คุณแม่เนี่ยบอกเลยรับประกันว่าหายใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะหายปวดจริงๆค่ะ
ค่ะ
หายปวดแล้วก็เส้นสะโพกนี้ก็หายค่ะ
หายปวดเลยใช่ไหมคะเดินเหินคล่องแคล่วเลยนะไหนซอยเท้าให้ดูหน่อยคะ
ค่ะหายปวด อืม หลัง อืม
ซอยเท้าให้ดูหน่อยนะคะนี่นะคะซอยเท้าได้ขนาดนี้เลยนะคะ
หายแล้วค่ะหายแล้วหายแล้วไม่ปวดเลยไม่ปวดเลย
นี่นะ นี่คือการยืนยันของคุณแม่เลยนะคะพระรามสองโดยการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลาใช้ไม้เขี่ยเส้นเนี่ยไม้เทวดาของอาจารย์หมอปลาเนี่ยเขี่ยเส้นให้คุณแม่หายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะหายแน่นอนค่ะ
โอเคนะคะคุณแม่ยืนยันรับประกันเลยนะคะ
ค่ะค่ะยืนยันค่ะยืนยันรับประกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะอาจารย์หมอปลาฝากไว้หน่อยนะคะการเขี่ยเส้นของอาจารย์หมอปลาก็รักษาพวกกระดูกทับเส้นที่หลังนะคะมาแบบปวดๆเลยนะคะกระดูกทับเส้นที่หลัง สะโพกร้าวลงขาเนี่ยนะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ อาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายปวดได้ 80% วันนั้น จริงไหมคะคุณแม่
ค่ะจริงค่ะ
ค่ะ คุณแม่รับประกัน
ค่ะ
80% เลยนะคะ ว่าต้องหายปวดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครปวดหัวเข่าเนี่ยนะปวดหัวเข่าเนี่ยมาแบบปวดๆเลย อาจารย์หมอปลาสามารถใช้ไม้เขี่ยเส้น ให้หายปวดวันนั้น 80% คุณต้องหายปวดเข่านะคะ ค่ะ และฝากไว้หน่อย ปวดหัวไมเกรนคอบ่าไหล่กระดูกทับเส้นที่คอ และยกแขนไม่ขึ้นเนี่ยฝากไว้หน่อยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายปวด 90% ยังไงต้องยกแขนขึ้นนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะมาหาอาจารย์หมอปลาติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะ กับอาจารย์หมอปลาไม้เขี่ยเส้นเทวดาค่ะ
ค่ะ
รับประกันแน่นอนรับประกันนะคะคุณแม่
รับประกันค่ะรับประกันแน่นอนค่ะ
นี่ ไปถามคุณแม่ที่พระราม2ตลาดบางมดได้นะคะ ไปอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะกะทิสดกะทิคั้นกับพริกแกงค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน